ป้าครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
สามสิบครับ
สามสิบปีนะครับสามสิบปีเลยตอนนี้ป้ายังดูสาวอยู่เลยครับ
โอ้ยอย่า
ป้าตื๋อครับ ท่าดามสวัสดีครับพวกผมติ้วใน mattewchannel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับอยู่ในเมืองเลยนะครับวันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยในตำนานกว่าสามสิบปีนะครับมีอะไรกินบ้างครับก๋วยเตี๋ยวชื่อก๋วยเตี๋ยวป้าตื๋อนะนี่ผมมาแต่เช้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงอ่ะมาไม่ได้นั่งแน่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรอร่อยๆบ้างตามผมมาครับ นี้นะครับผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าตื๋อนะครับ ซึ่งตอนนี้คนไม่เยอะมากนะครับเป็นช่วงเช้า ประมาณสิบโมงพอถ้ามาเที่ยงนี้ไม่มีที่นั่งแน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับป้าตื๋อเนี่ยขายทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เด็ดของเขาก็อยู่ที่ ผู้คนรู้จักป้าตื๋อดีก็จากเนื้อน่องลายนะครับ เนื้อน่องลาย อร่อยนุ่มมากนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมชอบมากนะครับ ก็ ขอกินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปบอกอีกทีนึงว่าเราจะสั่งอะไรต่อไป อร่อย ลูกไม่อยู่ลูกไม่อยู่เล่นแทนเล่นแทน ที่เด็ดอีกอย่างของร้านป้าตื๋อนะครับนี่ ที่เขาทอดกันสดๆทุกวันนะครับ กากหมู กัดดังกรอบ
กรอบเหรอ
เปล่าฟันแตกแฮ่เนี่ยต้องมีคนชงเนี่ย กินดีกว่ากินดีกว่า กินก่อนนะกินก่อนนะ อร่อย สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับป้าตื๋อนะครับเจ้าของตำนานก๋วยเตี๋ยวสุดอร่อยจังหวัดอุทัยธานีครับ ป้าครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
สามสิบครับ
สามสิบปีนะครับปีทำไมตอนนี้ป้ายังดูสาวอยู่เลยครับ
โอ้ยอย่า
ป้าตื๋อครับร้านนี้มีอะไรเป็นทีเด็ดครับผม ที่ทุกคนแบบมาแล้วชอบกินมากๆเลย
ก็ชอบทุกเมนูนะ
ชอบทุกอย่างนะครับแต่สำหรับผมนะผมชอบเนื้อน่องลาย ที่นี่มีความพิถีพิถันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็แบบอร่อยมากที่นี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับป้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อหมูอะไรครับ
เออ ต้มยำปลาไก่
ต้มยำปลาด้วยไก่ด้วยนะครับคือมาที่นี่ก็หลากหลายแต่บอกก่อนนะว่าให้มาเวลาที่แบบเช้าหน่อยนะครับป้าหรือไม่ก็บ่ายเลยแต่บ่ายก็จะไม่ได้กินของอร่อยอร่อยก็คือ
ครับ มีมีมีให้ทานมี
มียังมีให้ทานป้าบอกยังมีให้ทาน
นอก
ก็แสดงว่าแต่ถ้าเที่ยงเนี่ยบางทีไม่มีโต๊ะใช่ไหมป้าเพราะร้านนี้ฮอตสุดๆเลยนะครับผมบอกก่อน
ใช่ <laughs>
ครับ แล้วก็ที่เนี่ยราคาไม่แพง
อ๋อขอบคุณครับ
ถูกป่ะและแต่ผมอยากรู้ว่าร้านเนี้ยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับป้า
เปิดสองโมงครึ่งปิดบ่ายสาม
สองโมงครึ่งก็คือแปดโมงครึ่งเช้านะครับ
ครับ
ปิดบ่ายสาม
หยุดทุกวันอาทิตย์
มี หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ อย่ามานะครับ ถ้ามาวันอาทิตย์เด็ดขาดนะครับถ้ามาต้องซื้ออะไรมากินหน้าร้านนะ
<laughs>
<laughs> เอาวันนี้ก็ได้ทานเรียบร้อยแล้วอร่อยมาก
ครับ
ขอบคุณป้าตือมากแล้วผมจะมากินบ่อยๆเหมือนเดิมนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับค่ะ
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาที่อุทัยก็อย่าลืมไปที่อุทัยริเวอร์เลครีสอร์ทคาเฟ่รีสอร์ทเกาะเทโพตรงนี้ครับ มี อาหารอร่อยนะครับ มีคาเฟ่กาแฟเครื่องดื่มนะครับ และถ้าอยากไปเที่ยวก็ยังมีบริษัทนำเที่ยวที่ดีเชื่อถือได้ ประสบการณ์ไม่มีวันสิ้นสุดครับกับไทยสบายทราเวลนะครับ เข้าไปใน Facebook เขาได้เลยไทยสบายทราเวลหรือว่าอุทัยริเวอร์เลคนะครับรีสอร์ทคาเฟ่รีสอร์ทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ mattewchannel นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กับช่อง YouTube mattewchannel ด้วยนะครับ กดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ